รัฐบาลไม่ได้มีหน้าที่มาปกครอง หน้าที่ของรัฐบาลคือสร้างคนให้มีคุณค่ากับแผ่นดิน ด้วยการใช้เครื่องมือทุกอย่าง อย่างเช่น กระทรวงศึกษากับกระทรวงสาธารณสุข เป็นกระทรวงที่สำคัญที่สุดของบ้านเมืองสองกระทรวงเท่านั้น เพราะว่ากระทรวงศึกษามีหน้าที่ที่จะให้ความรู้ให้สติปัญญาให้การวิเคราะห์เป็น ให้ มารยาทให้ระเบียบวินัยให้ศีลธรรม กับคนที่เกิดมาในบ้านเมือง แล้วกระทรวงสาธารณสุขมีหน้าที่สร้างคนตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ให้เป็นเด็กที่เกิดมามีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งสมบูรณ์ มีหน้าที่อยู่ในกระบวนการป้องกันไม่ใช่กระบวนการแก้ไขไม่ใช่เจ็บป่วยแล้วค่อยมารักษา แต่ทำให้คนที่เกิดมาในชาติบ้านเมืองมีสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งสมบูรณ์แล้วหากเจ็บป่วยก็สามารถรักษาได้นั่นคือหน้าที่ของรัฐบาลก็ดีนะก็ดี น่าภูมิใจแทน แต่เพียงนิดเดียว นะ ล้ำเส้นบางเรื่องไป นี่ล้ำไปแล้วนี่ ทำไงได้ ไม่ต้องไปถอย ล้ำแล้วก็ล้ำเลย นะ แต่อย่าง ผู้ใหญ่พวกลุงแมวล้ำไม่ได้ ล้ำแล้ว ตายในคุก เพราะฉะนั้นไม่ล้ำไม่แตะต้องอะไร นะแต่เมื่อเด็กทำไปแล้วก็ทำไป นะ
เอาให้พี่แมวเขากลับบ้าน
ไม่ต้องขอโทษขออภัยไม่ต้องถอยหลัง นะแต่ระวัง
จะตามไปแล้ว